สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ ได้เวลาปลดล็อกความเป็นอิสระในการเดินทางไปพร้อมกับ GPX Drone สกูตเตอร์สไตล์สปอร์ตพรีเมียมที่จะมาปลดปล่อยอารมณ์ให้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ มอบชีวิตที่เป็นอิสระในทุกเส้นทาง ตอบโจทย์ไปกับการใช้งานที่ให้ความคล่องตัว สะดวกครบ ดีไซน์หล่อจบในคันเดียว เพื่อนๆที่สนใจสามารถไปดูตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง GPX ใกล้บ้านเลยครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ จากที่มีกระแสข่าวออกมาในช่วงนี้ถึงการเตรียมพัฒนา All New Yamaha NMAX รถพรีเมียมสกูตเตอร์โฉมใหม่ในช่วงกลางปี 2024 นี้ ก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เพราะถือว่ารถรุ่นนี้ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก ครั้งนี้ทาง GreatBiker ก็ได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่มีในตอนนี้ เพื่อจะทำการวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของตัวรถ ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยครับ โดยข้อมูลนี้อ้างอิงมาจาก iwanbanaran.com นะครับ สื่อชื่อดังจากทางฝั่งอินโดนีเซีย ที่มักจะมีความแม่นยำในการนำเสนอข้อมูลรถในรุ่นต่างๆ ก่อนการเปิดตัว และที่สำคัญก็คือประเทศอินโดนีเซียนั้นนะครับ เป็นฐานการผลิตหลักของ Yamaha NMAX ด้วย ดังนั้นจากแหล่งข่าวแห่งนี้จึงมีข้อมูลที่น่าจะเชื่อมโยงกับตัวรถอย่างน่าสนใจ มาเริ่มกันจากไฮไลท์ที่สำคัญก่อนเลย ก็คือในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ โดยมีความเป็นไปได้ว่า All New Yamaha NMAX โฉมใหม่นั้น จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ ที่จะมีความจุ CC ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเท่าไหร่กันแน่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการอัปเกรดเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda PCX 160 นั่นเอง และต่อมาก็คือดูเหมือนว่านะครับ นอกจากเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่จะมีการเพิ่มความจุแล้ว ก็ยังเป็นไปได้อีกหนึ่งทางเลือกอย่างระบบเครื่องยนต์ไฮบริด เพราะจากแหล่งข่าวได้วิเคราะห์ว่า All New Yamaha NMAX จะมีให้เลือกถึง 2 เวอร์ชั่นหลักๆ ด้วยกัน ซึ่งเครื่องยนต์แบบไฮบริดนั้นอาจจะมีหลักการที่คล้ายกันกับ Grand Filano Hybrid ที่จะช่วยในการออกตัวให้มีความจัดจ้านมากกว่าปกติครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่พิเศษมากกว่านั้นอีก ความคืบหน้าล่าสุดนะครับของ All New Yamaha NMAX นั้น มีกระแสข่าวรายงานว่าตัวรถได้เริ่มต้นพัฒนากันไปแล้ว และจะเข้าสู่กระบวนการผลิตจริงในช่วงกลางปี 2024 นี้ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2024 นี้เช่นเดียวกันครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกันทุกๆระยะ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Regent 250 Twin Mark III The Regent Forever.